บาเยิร์นหันกลับหา เดเคอา หลังสอบแบบพลาดรายา บาเยิร์นมิวนิกหันหาดาบิด เดเคอา อดีตนายประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง หลังวืดตัวดาบิดรายาของเบรนท์ฟอร์ด ดาบิด เดเคอา อดีตนายประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมามีลุ้นถูกหวยได้เข้าร่วมทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้ง เมื่อเสือใต้เตรียมเลือกเซ็นสัญญากับเขา แทนที่ดาบิด รายานายด่านเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นเป้าหมายแรก แต่ดีลมีอันล่มไปแล้ว การเชื่อมโยงระหว่างบาเยิร์นกับ เดเคอา มีเกิดขึ้นมาได้พักใหญ่ ภายหลังจอมหนึ่งวัย สามสิบสอง หมดสัญญา และแยกทางกับแมนยูไนเต็ดมาเป็นฟรีเอเย่นต์และยังไม่ได้ต้นสังกัดใหม่จนถึงตอนนี้ โดยเป็นที่คาดว่าบาเยิร์นจะเซ็นฟรี เดเคอา เข้าไปเป็นมือหนึ่งคนใหม่ระยะชั่วคราว รอเวลาให้มานูเอล นอยเออร์นายประตูกัปตันทีม หายเจ็บจากอาการขาหัก กลับมาฟิตพร้อมลงสนามอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมีการเผยภายหลังว่าบาเยิร์นมุ่งเป้าไปที่ดาบิดรายาของเบรนท์ฟอร์ดมากกว่า แต่กระนั้นมีการยืนยันล่าสุดว่าดีลระหว่างบาเยิร์นกับรายาได้ยุติลงไปแล้ว เนื่องจากทีมแชมป์บุนเดสลีกาต้องการเพียงยืมใช้เท่านั้น และข้อเสนอได้ถูกปัดตกจากทางเบรนท์ฟอร์ดและตัวนักเตะ มาก้าระบุว่าด้วยเหตุนี้ทำให้บาเยิร์นต้องหันไปหา เดเคอา อีกครั้ง ด้วยโอกาสความเป็นไปได้ที่มีมากขึ้นชัดเจน จากการที่ เดเคอา ก็ยังไม่อยากไปเล่นในโปรลีกซาอุดิอาระเบีย แม้จะได้รับข้อเสนอราคางามแล้วก็ตาม นอกจากบาเยิร์นก็ยังมีอินเตอร์มิลานที่แอบเหล่ เดเคอา อยู่ด้วย ภายหลังปล่อยอองเดรโอนาน่าให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยังไม่ได้คว้าใครมาทดแทนกันโดยตรง ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ